เจ้าชายจากต่างเมืองเชิญพะยะค่ะ อ้าว
เออ
พ่อหนุ่ม
ไผ่
มาจากไหนกันเนี่ยข้าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยเนี่ย
ข้ามาจากพุทธไทยสงฆ์
โอ
เห็น้ได้ข่าวว่าเมืองนี้ มีนางนางหนึ่งชื่อว่านางไอ
สวยงามมาก
เป็นลูกผู้ใดเล่า
เป็นลูกของข้า
ของข้า
กับนี่คนนี้หนึ่งเดียวเท่านั้นจะได้นางไอ่ไปครอบครองพร้อมกันหรือยังพวกเรา ฮะ พร้อมกันหรือยังเนี่ย
ไม่รู้ไง
อะไรของมัน
โอ้โห
ไอ้นี่มันเรียกลาดจริงๆ
เฮ้ย เอางี้ เจ้าสองคนนะ จุดใครขึ้นสูง ใครขึ้นสูงนะ ขึ้นสูงก็คือได้ไปเลย
สูงที่สุด
สูงที่สุดเอาไปเลยใครจะจุดบั้งแรกก่อน
ไปเลยท่าน
งั้นขอให้ท่านผาแดงเป็นฝ่ายเริ่มก่อน จากนั้นค่อย
ทำตัวสังคมรังเกียจ
ข้างในมันเน่าหมดแล้วมั้งเนี่ย
ดินปืนเหม็นมาก
สงสัยซากสัตว์ไปขวางลำไส้อยู่
เอาละ ของข้า เป็นบั้งไฟสีแดง
อ้าวเริ่มที่ผาแดงก่อน
ผาแดงสู้ๆนะ ผาแดงสู้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ๆไปเร็ว
แพ้ฟาวแพ้ฟาวเอาไหมแพ้ฟาวไหม
ไม่เอา
ไปแล้ว
เอาละ
ไปแล้ว
เอาให้เต็มที่ไป
โอ้ย
ยังไงยังไงโอ้ยทะลุเลย
มันทะลุไปเลยนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ชนเครื่องบินเลยเนี่ย
ชนเครื่องบินเลยเหรอเนี่ย
นี่ท่านจุดสูงมากขนาดชนเครื่องบินตกลงมาบนพื้นโลก
น่าจะอยู่ประมาณสัก 3-4 หมื่นฟุต
โอ้โห
ใครนั่งอยู่ข้างในวะเนี่ย
ใครนั่งคนเดียวใครไม่รู้
อ้าว
ต่อไปพ่อแล้ว
ต่อไป
คนที่สอง
ต้องฆ่าก่อนเดี๋ยว
ท่านต้องสูงกว่า
เอาพ่อก็จะเลือกด้วยเหรอ
เอาพ่อเอาสีน้ำตาล
มาสีน้ำตาล
อ้าวเริ่มได้
เฮ้ย
ยังไม่ทันจุดจะขึ้นซะละ ไอ้นี่เขากลัว
จะกลัวทำไมนี่
ชีวิตไม่น่ากลัวอะไรแบบนี้แล้วนะ
โอ้ย
อะไรจะตาขาวขนาดนั้น
โอ
ยัง้ไม่ติด นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ย
เอาจุดให้พ่อหน่อย
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
จุดให้พ่อหน่อย
โอ้ตาย
โอ้
จุดให้พ่อหน่อย
ระวังไหม้ผ้าคลุมนะ
เอ๊ พ่อเฮ้ย
แล้วติดแล้วค่ะติดแล้วค่ะ
เอาละ
นี่ของพ่อของพ่อ
เอาแล้วเอา
ดูซิจะสูงกว่าท่านผาแดงหรือเปล่า
โอ้โห ทะลุไปเลย
โอ้โห โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันใหญ่โตมโหระทึกขนาดนี้ฮะท่านผาแดง
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เห็ดเหรอ
ไปโดนหมวกใครเนี่ย
เฮ้ย โดนดาวพระเสาร์
รู้ไหมเนี่ยว่าดาวเสาร์
นี่มันมีวงแหวนรอบนอก
เขาบอกดาวพระศุกร์
อันนี้เลยนะ
วงแหวนรอบนอก
แล้วเนี่ย
อันนี้เกือกม้ากลับรถ
เหลืออีกหนึ่งค่ะคุณพ่อ
อ้าวท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
นี่ท่านทำมานานยังเนี่ยฮะ
อย่ารู้นะ
ไอ้นี่เหมือนนัดกันเลยนะ เขามีส่งซิกนะ
จุดเลย
นี่ถือว่าเลยนะ
รู้แล้วมันเลย
ไม่ใช่จุดเลยงั้น จุดไอ้ตรงนี้ให้มันเกิด
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
แหมถึงว่ายังไม่พอ
ฉันนึกแล้ว ต้องมีอะไร
ไว
ต้องมีอะไรแน่นอนรวมเลยทีเดียวนะ
รวมเลย
เฮ้ยเฮ้ย เดินไปได้ยัง
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันไกลออกไปเยอะเลยน่ะ
ริบหูริบตาเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นใครจะโยนอะไรลงมาวะน่ะเฮ้ย
โอ้ดูดิ
เฮ้ยใครบดหน้าข้างบนเหรอ
ไม่ใช่
ท่านเทวดา อันนี้อะไร
นี่
เทวดา
ยิง โอ้โห ไปโดนท่านเทวดาเหรอเนี่ย นี่ถือเป็นบั้งไฟที่สูงที่สุดในรอบปีเนี่ย
โอ้โห
นี่สูงเลยเนี่ย
เจ๋งมากเลย
เพราะฉะนั้น
โอ้เป็นข่าวซวยของเราแท้
ได้นางไอ่ไปครอบครองเดี๋ยวนี้
ๆเป็นข่าวซวยของผมจริงพ่อ
ค่ะดีใจมากที่ได้ลูก
ขอบคุณท่านมากเลย ขอบพระคุณท่านมากเลยที่
ตกลง